เจริญพรค่ะเณรอังคพลครับ เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสามขวบ ตอนนี้สิบเอ็ดขวบแล้วครับ ต้องฉีดอินซูลินครับ วันละสองครั้งครับ ตอนเช้าเย็นครับ ประมาณครับ
อ่าตอนนี้อาการเบาหวานดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
อ่า ไปรักษาที่ไหนครับ
กาญจนบุรีครับ ท่านให้ฉันมะเขือครับ ฉันผัดใส่น้ำมันหอยครับ มื้อละหนึ่งร้อยกรัมครับ สี่ถึงห้าลูกครับ ฉันวันละสองมื้อครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ
ดีขึ้นตอนแรกที่ไปเมืองกาญเบาหวานเท่าไหร่ครับ
หกร้อยครับ
หกร้อยเลยใช่ไหม
ครับ
เพลียไหม
เพลียครับ
เพลียแล้วจากนั้นพอฉันมะเขือไปแล้วอาการเริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
เบาหวานเหลือเท่าไหร่ครับ
หวานเหลือร้อยหกสิบเหลือร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับ
เลย แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ตอนนี้ต้องฉีดอินซูลินหรือเปล่า
ไม่ต้องฉีดครับ
ไม่ได้ฉีดมากี่วันแล้ว
สองวันครับ
สองวันสามเณรไปรักษาที่เมืองกาญประมาณกี่วันครับ
เจ็ดวันหก
เจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันพอใจการรักษาไหม
พอใจครับ
อ่า หลวงพ่อเฮงที่รักษาสามเณรตั้งฉายาสามเณรว่าอะไรครับ
สามเณรมะเขือครับ
ทำไมถึงตั้งฉายาสามเณรมะเขือครับ
เพื่อที่จะให้ ไม่ลืมกินมะเขือครับ
อ่าต้องกินทุกวันไหมครับตอนนี้
ต้องกินทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะแล้วเหตุผลต้องกินมะเขือท่านบอกไงครับ
ท่านบอกว่าให้กินมะเขือเพื่อจะให้ลดน้ำตาลครับ
อ่า อุปมาเหมือนอะไรครับ
มันเหมือนรถครับ
เออรถเป็นไง
รถพอเครื่องยนต์มันร้อนมันก็จะวิ่งไม่ได้ครับ
เออ
ต้องให้เติมน้ำครับ แต่เณรก็ ถ้า แต่เครื่องร้อนก็ต้องกินมะเขือครับ
เออ
ผมก็สามเณรก็ขอเชิญชวนทุกคนกินมะเขือกันด้วยนะครับ เพื่อจะให้รักษาเบาหวานครับ
ชื่อจินดาบุรุณโพค่ะ เป็นโยมแม่ของสามเณรอังกพลค่ะ สามเณรเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสามขวบ ตอนนี้สิบเอ็ดขวบแล้วค่ะ เป็นเบาหวานที่แรกก็น้ำตาลเก้าร้อยสี่สิบ เข้าโรงพยาบาล ไปรักษามาหลายที่แล้วค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นนะคะ ไอ้ก็พระอาจารย์ปรเมศให้ไปแนะนำให้ไปที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ ไปหาหลวงพ่อเฮงค่ะ ไปได้เจ็ดวัน วันแรกที่ไปน้ำตาลหกร้อยค่ะ พอวันที่สองต่อมาเหลือสามร้อยหก ตั้งแต่วันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดน้ำตาลก็เริ่มลงเหลือร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยสิบ ร้อยหนึ่ง แปดสิบเงี้ยค่ะ ไม่ได้ฉีดยาสองวันก่อนที่จะ กลับ ลพบุรีค่ะ สามเณรสดชื่นขึ้นค่ะ ตอนไปก็รู้สึกว่าจะ ถ้าน้ำตาลเยอะตาจะ อ่า ตา ตาจะลึกอะค่ะ ตามันจะลึกแล้วก็เหมือนตาจะถลนออกมา แต่ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ซึม ไม่เหม่อ เพราะว่าน้ำตาลพอ พอดีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่เป็นเบาหวาน อยู่นะคะ ให้มา กินมะเขือกัน เพราะว่ามะเขือมันไป อ่า สร้างเซลล์ให้ตับแข็งแรงอะค่ะ ถ้าตับแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานก็จะหายอะค่ะ